ตอนนี้ผมเป็นพวกมะเร็งอยู่
เฮ้ยจริงเหรอ
ฮะ จริงป่ะฮะ
เป็นมะเร็งอยู่จริงมะเร็งเม็ดเลือดขาวสมัยก่อนนะก่อนที่เป็นคือผมจะมีความคิดเรามีเวลาอีกเยอะเว้ยเราก็ค่อยตามไปก็ได้ผมก็เลยเอ้ยค่าของเนี่ยมันไม่ใช่นี่เว้ยมันไม่ใช่แบบหุ่นต้องดีอ่ะมันคือค่าต่อใจของเราที่เรามีให้หุ่นตัวนั้นอ่ะ
เป็นไหม
ต่อไปนะจะเป็นช่วงรับสายหน้าไมค์นะครับกติกาของวันนี้แน่นอนว่าคอนเซปต์เราคือเราจะเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับได้ป้ายยาเพื่อนๆนะครับเล่าความประทับใจเกี่ยวกับของเล่นและของสะสมของคุณเองโดยมีกติกาดังนี้ข้อ 1ให้พูดถึงของเล่นนะครับของสะสมก็ได้ที่ไม่ใช่ของเล่นเช่นแบบสแตมป์สะสมกระป๋องโค้กขวดน้ำเลือกป้ายยาได้หนึ่งอย่างเท่านั้นสมมุติว่าคุณเป็นคนที่เก็บของแบบสเปะสปะ
ครับ อืมๆ
ซื้อเยอะหลากหลายลายมากอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะคุยและอยากให้ทุกคนนะครับได้ถ่ายทอดเนี่ยก็คือ ความรักในของที่เราเก็บสะสมมาผมอยากให้ไลฟ์วันนี้เนี่ยช่วงรับสายเนี่ยไม่ใช่การที่เราแบบเราต้องโอ้อาว่าแบบโหเฮียกูมีโงกุล18ล้านตัวมี
อืม
กันดั้มอีก 200,000 กว่าตัวอะไรเงี้ยมันจำนวนที่มากมันไม่เท่ากับหนึ่งเดียวที่มันมีความหมายครับคอนเซปต์มันอยากให้มันเป็นประมาณนี้นะอาจจะเป็นเงื่อนไขที่ถ่ายทอดยากหน่อยแต่ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะถ้าสะสมมันน่ะคุณย่อมต้องมีความรักในของเล่นอยู่แล้วแหละ บางอันมันจะเคยเป็นจุดเริ่มต้นของคุณมันอาจจะอยู่ที่ว่าเป็นความทรงจำของแม่ที่เคยซื้อให้อะไรเงี้ยเหมือนผมหลายๆอย่างอย่างเรื่อง
อืม
V เพชรอะไรเงี้ยก็แม่ผมข้อ3นะครับใส่กันเต็มที่นะครับว่าทำไมคุณถึงสะสมนะฮะทำไมคุณชอบของเล่นชิ้นนั้นทำให้ผู้คนที่ดูอยู่เนี่ยได้รู้ว่าความรักของคุณเนี่ยมันมีคุณค่าทางใจแค่ไหนบางคนเขามองเข้ามาในวงการเนี่ยเขาอาจจะเห็นว่าเฮียคนเล่นของเล่นแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยเฮียไม่รู้จักโตเลย
ครับผม อืม
แต่ว่าจริงๆแล้ว
อืมไร้สาระ
เขาไม่รู้อะว่าบางอย่างมันมีคุณค่าทางใจเราต่างถูกครอบด้วยกะลาคนละใบและตัดสินอย่างผิวเผินในสิ่งที่เราเห็นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นพื้นที่ที่อยากให้ทุกคนแบบได้สื่อสารจริงๆอ่ะแล้ว4อันนี้ขำๆเราจะมีการเปิดโหวตจากผู้ชมนะครับว่าแต่ละสายเนี่ยป้ายยาได้สำเร็จหรือไม่ฟังแล้วแบบโหแม่งเฮียอยากซื้อตามเลยนะฮะและสำคัญเลยเตรียมรูปถ่ายนะครับของที่เราจะป้ายไว้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะฮะแล้วก็เปิดกล้องก็ได้ถ้าคุณต้องการนะครับสวัสดี
อืม เออ อืม
เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว
ครับ
สวัสดีครับ
โอเคนี่คือของที่ลาเซลนะครับชื่ออะไรก่อนแนะนำตัวซิหนุ่ม
คุณบุ๊คครับชื่อบุ๊คครับ
บุ๊กนะครับคุณบุ๊กอายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้จะ30ฮะผมตอนนี้เป็นลูกจ้างราชการนะ
บุ๊กครับเล่าให้ฟังหน่อยตัวนี้
คือไอ้ตัวเนี้ยผมเคยมีสมัยเด็กตัวหนึ่งแล้ว
อืม
มันก็หายไปตามเวลาเหมือนของเซียนะที่ล็อต8นะไอ้ไทเกอร์คิงอ่ะ
ครับ
ใช่แต่ของผมตัวนี้ไปเจอกับมันค่อนข้างประหลาดอีกรอบหนึ่งวันนั้นแม่ผมก็ชวนไปตลาดนัดแล้วผมไปเจอไอ้ตัวนี้มันใส่ถุงอยู่เขาลองนึกสภาพว่าถุงผ้าสีชมพูแป้นๆนะฮะ
ครับ
อ่
อ๋
ครับ
า
คือ
อ
ผมเดินผ่านมันไปแล้วหางตาบนเห็นคือหางของดราก้อนซีซ่าฮะ
อ่า
มันทะลุปากถุงที่ผูกไว้มาหน่อยหนึ่ง
โอ้โหคือทะลุถุงออกมาเลย
ครับ
คือตอนแรกผมมองผมไม่ได้ว่าเป็นของไอ้พวก DX ซะไปผมนึกว่าของเล่นผู้หญิง
ผมว่าจะต้องเป็นของเล่นผู้หญิงที่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับลองนึกดูว่าหางดราก้อนซีซ่าโผล่มา
ผมก็ มันเหมือนชะตากรรมถามผมว่าเฮ้ยจะไม่เปิดเลยเหรอแล้วพอเปิดปุ๊บหัวดราก้อนซีซ่าโผล่มาแล้วผมก็ลองถามแม่ค้าดูป้าถุงเท่าไหร่ป้าบอก80จ้า
80
จริงเหรอ
ฮะ ฮะ
ชัดเค
นั่นละทั้งรูปเลยฮะ80
สรุปนี่จะบอกว่าถ้าฮากว่านั้นนะนี่คือตัวที่ไอ้บุ๊กเล่นตอนเด็กนะ
ก็คือ โอ้ยตอนนั้นไม่ใช่ตอนนั้นพอดีมันโดนช่วงมันมีตอนเด็กช่วงนึงที่พายุมันเข้าบ้านผมแล้วมันตัวหุ่นมันได้รับความเสียหายหนักมาก
อ๋อ
ยังไงบุ๊กบ้านอยู่จังหวัดอะไรนะทำไมมันถึงพายุมันถึงรุนแรงขนาดนั้นชลบุรีอ่ะ
คือตอนนั้นผมอยู่ชลบุรีฮะ ผมอยู่ชลบุรีแล้วมันจะมีอยู่ปีหนึ่งที่พายุมันแรงมาก
ครับ
แล้วหุ่นตัวนี้ผมเก็บไว้บนหลังตู้อยู่ห้องครัวมันผมไม่ได้ห้องครัวตอนนั้นไปเล่นกันแล้วมันโดนพายุแล้วมันทะลุหลังคามันแตกลงมาจนทั้งตัวหุ่นมันเหมือนมันหักเลยฮะเพราะมันโดนน้ำโดนอะไรด้วย
โอ
อื้
ครับผมครับผมครับ
ม
มันก็เหลือตอนนั้นของผมมันจะเหลือแค่ไอ้ตัวเสือสีเหลืองอะส่วนตัวที่เหลือคือเละหมดเลย
ผม
อื
โอ
ม
้
แล้วมันเหมือนเป็นเหมือนฝันร้ายผมอะฝันร้ายผมวัยเด็กอะมันหุ่นตัวนั้นผมเลยอะ
อืมๆๆๆอื
อ๋อแต่ว่าเอาจริงๆตัวนี้นะเท่าที่ดูจากรูปเนี่ยนะครับก็เรียกว่า
ม
มีหลายๆส่วนเสียหายนะดาบหักนะครับเขาไทรเซราทอปหายไปข้างหนึ่ง
ครับ ใช่ครับแล้วก็
เท่าที่เห็นด้วยตาเปล่านะแต่ว่าด้วยราคา80บาทกับเหมือน ได้ความทรงจำกลับมาเนี่ย ก็รู้สึกว่ามัน ก็คุ้มค่าแหละ80มันก็เหมือน
ด
แล้วตอนนั้นคือี
เป็น
มันเหมือนเป็นชะตากรรมด้วยฮะ
เป็นการเดินทางของมันนะใช่ใช่ใช่ก็
แล้วจะบอกว่าหุ่นตัวนี้มีปลายดาบมาด้วยนะฮะแต่ปลายดาบมันมีรอยแทะแทะเหมือนเด็กแทะฮะเด็กสมัยก่อนเด็กแทะ
อ๋อเป็นรอย
รอยแท้อ๋อ
อ๋
คือมันจะ
คุณจะพอ
อ
มีรอยฟันเจาะเป็นรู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 เล็กๆๆๆๆอย่างนี้ใช่ไหมดูแชทนี่ร้องหูว้าวโหเยสท้องหล่นหู
เห็นครับ ใช่ครับ
ไม่แต่
คุ้มค่านี่ไอคนนี้มาแปลกเลยมาป้าดูไลฟ์อยู่กำหมัดแล้วไอ้นี่แสบสุดเลย
<laughs>
ป้าได้กำไร5 บาทเอง
ป้าได้กำไร80เลยเพราะเอา
มือ
แล้วตลาด
ของลูกมา
ตลาดหน้านั้นเป็นที่ผม
ของลูกมา
มีความประทับใจอีกอย่างหนึ่งฮะคือผมไปเจอเด็กเหมือนเด็กเขาเป็นหลานของคนที่เก็บของเก่าขายอ่ะผมเห็นก็เด็กเขายืนดูไอ้บัมเบอร์บีอ่ะเด็กมันอยากได้จริงผมก็มองผมซื้อให้ไป50 บาทผมก็ไม่เจอเด็กคนนี้เลยจนปีเป็นปีอะผ่านไปอ่ะผมเจอเด็กคนนั้นอ่ะยังหิ้วตุ๊กตาตัวนั้นอยู่เลยยังหุ่นตัวนั้นอยู่เลย
เออ อ๋อเหรอ
เหี้ย
อ
ก็คือเด็กดู
เ
ืม
แลสภาพแบบมันดีมากเด็กคือมันดูมันรักตัวนี้จริงมันเห็นค่า
ค
อืม
ของมันจริงทั้งที่คือหุ่นมันเละมากแล้วนะฮะผมก็เลยเอ้ยค่าของเนี่ยมันไม่ใช่นี่เว้ยมันไม่ใช่แบบหุ่นต้องดีอ่ะมันคือค่าต่อใจของเราที่เรามีให้หุ่นตัวนั้นอ่ะ
อืมอืม
เยี่ยมครับถือว่า
เยี่ยมมากครับ
ได้แชร์ความทรงจำนะฮะ
อ่า ตอนนี้ผมเป็นพวกมะเร็งอยู่
เฮ้ยจริงเหรอ
ฮะ จริงป่ะฮะ
เป็นมะเร็งอยู่จริงมะเร็งเม็ดเลือดขาว
เป็น แล้วรักษาไปเริ่มกระบวนการรักษาไป
ไอ้นี่คือรักษาผ่านช่วงคีโมหมดแล้วครับ
โอเค ดีขึ้นยังครับ?
และ ดีตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วฮะ
โอเคครับ
ก็
เนี่ยแล้วคือ
คือแนวโน้มภาพรวมการรักษาก็คือดีใช่ไหมอันนี้คือไงคือห้องที่เราอยู่ปัจจุบันเนี้ยเหรอ
ใช่เป็นห้องนอนแคบๆเฉยห้องบ้านผมไม่ได้บ้านใหญ่
ถ้าใครอยากดูเปิดบ้านเซลโตะก็เปลี่ยนไอ้ข้างๆเป็นกล่องของเล่น
เอ้ย
เหมือนกัน
ทำไมต้องว่ากันด้วยวะ
สนใจ ผมสนใจดาบเสือขาว
<laughs>
อันนั้นอยู่กับผมตั้งแต่เด็กเลย
เฮ้ยไอ้นั่นน่ะไอ้ Figure-rise Standard นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
บุ๊กพี่ถามหน่อยดิทำไมพี่เห็นบุ๊กเขียนว่าตั้งแต่เป็นมะเร็งอ่ะทำไมแกถึงอยากตามหาความทรงจำวะ
ครับผม
สมัยก่อนนะฮะก่อนที่เป็นคือผมจะมีความคิดเรามีเวลาอีกเยอะเว้ยเราค่อยๆตามไปก็ได้
อ่า
เราไม่ต้องรีบกับมันแต่พอเป็นมะเร็งมันทำให้ผมรู้ว่ามันไม่แน่นอนทุกอย่างเลยแล้วผมไม่รู้ว่าคือถ้าเกิดมะเร็งมันจะตื่นขึ้นมาอีกรอบเมื่อไหร่อะไรยังไงไหมผมก็ไม่รู้ว่าเวลาผมจะเหลือเท่าไหร่ผมก็พยายามใช้เวลาเนี้ยหามันให้มากที่สุดตามมันกลับมาให้มากที่สุด
อืม
โอ้แม่งโคตรดีเลยอ่ะ
อืม
ผมว่าใครมีความฝันคิดถึงตัวอะไรตามมาได้ตามกลับมาให้หมดนะอย่าคิดว่าเรามีเวลาเหลือเฟือมันไม่มีเวลาเหลือเฟือกับใครเมื่อเวลามาถึงมันไม่รอคุณคุณไม่สามารถซื้อเวลาได้แต่คุณซื้อความทรงจำดีๆกับช่วงเวลานั้นๆกลับมาได้
โห
อืม
ยัดเค
ครับผม
สายแรกก็สุดโหดเลย
โอ้ยเฮียโคตรดีเลยว่ะ
ก็เป็นวิธีเก็บของเล่นของคุณบุ๊กว่าเขายอมที่จะ ไม่ได้ต้องการของใหม่ขนาดนั้นทุกอย่างแต่ว่าอยากได้สิ่งที่เขารู้สึกว่าเอามาทดแทนความทรงจำในหลายๆช่วงที่ตอนเด็กเราอาจจะ ไม่มีหรืออาจจะทำหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมฮะ
ถือว่าบุ๊กได้ตอบโจทย์นะตอบตัวเองได้ว่า ความสุขของฉันคืออะไรอ่ะ
ใช่
ครับ
โหแล้วเนี่ย
แล้วก็จะมีคำ
อืม
ดูเดเพหนึ่ง
ของพี่อิ๋วมาคำหนึ่งด้วยคือของเล่นมันมีการเดินทาง คนเราก็มีการเดินทางมันเหมือนสองเส้นทางที่เรามาประจบเหมือนชะตากรรมที่เรามาเจอกันนะไอ้หุ่นที่ผมเจอพวกมาเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ 100% หรอกมันมีแผลมันมีอะไรของมันมันมีร่องรอยของเด็กคนนั้นเด็กคนนี้ที่เล่นกันมามันคือการเดินทางของมันแล้วคนเราชีวิตของเราก็มีการเดินทางเหมือนกันมันเหมือนเส้นทางที่มาเดินมาเจอกันนะ
ครับ
ยังไงก็ตามนะพี่ก็รู้สึกดีนะที่ปลายทางของพวกนี้มันกลายเป็นสมบัติของบุ๊กอะครับ
ครับ
ค่อนข้างประทับใจไม่รู้เฮียพูดไม่ออกเลยตื้นตันจุก
ผมเห็นซึ้งๆนะแต่ผมเกือบจะ shot feel อันหนึงแล้วแต่ผมไม่พูดดีกว่ารู้สเปคคุณบุ๊กเลยครับ
ก็สเปคบุ๊กก็น่าจะพวกขายาวอ่ะขายาวเหมือนเซียนนะ
<laughs> ครับผม
ขาเรียวยาว
ไม่ฮะ
เซียน
ครับผม
สเปคเดียวกับเซียน
สเปคผมจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
โอ้ยโหเฮียดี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 มากดีมากแต่ว่าอาการป่วยอัปเดตหน่อยคือเป็นห่วงก็คือโอเคแนวโน้มไปในทางดีใช่ไหมครับ
แต่
ใช่ครับตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆฮะอยู่ที่ร่างกายหมอบอกให้ระวังการติดเชื้อไว้ประมาณ1 ปี
เขามีคนว่ากันว่ามะเร็งอ่ะแพ้รอยยิ้มอ่ะนะครับก็ไม่รู้จริงเท็จยังไงนะแต่พี่ว่าถ้าที่พี่เห็นนะสิ่งที่บุ๊กเก็บสะสมพวกเนี้ยมันก็มีความหมายกับตัวแกมันก็มีกำลังใจมันทำให้แกมีความสุขใน
ครับ มันคือกำลังใจอ่ะ
ในแต่ละวันอะเท่านั้นมันก็
ใช่ครับ
พอแล้วแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกพี่ทุกคนนะเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ขอบคุณบุ๊กมากๆด้วยที่แบบมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับพวกพี่ฟังแล้วก็ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับรวมถึงคนที่ดูย้อนหลังนะก็เป็นกำลังใจนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็ตามฝันของตัวเองให้ครบนะครับแต่ใดๆก็ตามนะฮะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
การสะสมอะไรก็อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับ
นะตอนนี้ก็เก็บเท่าที่เราพอไหว
ดีแล้วครับผม
ดีแล้วฮะดีแล้วฮะ
ครับผม
นี่
โอเคหนังสือ RO
นะครับ ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
นะฮะได้เวลา
ขอบคุณมากคร
ครับขอบคุณ
ไปแล้ว
ับ
หนังสือ RO ขึ้นด้วย
<sighs>
โอ้เฮีย
เออ
เนี่ยอยากให้มันเป็นอย่างเงี้ยโหแล้วมันเฮียเมื่อกี้กูน้ำตาซึมจริง
ว่าแล้วมึงต้องแพ้
โอ้โหมันดีอ่ะมันดีอ่ะดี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 